สองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ตรัสรู้แล้วสี่สิบห้าพรรษา
พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ประกาศเชิญนะครับ
พระองค์จึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน
ญาติโยมญาติธรรมทุกฝ่ายตลอดถึงครูบาอาจารย์นะครับไปปลูกต้นไม้นะครับ
ฝั่งตรงกลางนี้ก็
น้อมถวายในวันแม่แห่งชาตินะครับนี่นี่นะครับนี่
เป็นเลขพิเศษ เลขอะไร เลข มงคลพิเศษโสรสยาน อยู่ได้จากมหาวิทยา
ครับผม
ฝั่งทางนี้มงคลสามสิบแปด ฝั่งทางทิศตะวันออกนั้นสี่สิบห้า
สี่สิบห้ากับสามสิบแปด
แล้วก็ตรงกลางนี้ก็สิบหก โสรสยาน
สุรสย ตรงกลางนี่สิบหกนะครับ
แต่แต่ก็พูดพระชนมพรรษาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่สิบห้าพรรษา
ครับผม
ตรัสรู้แล้ว
ครับ
อาเจริญพรเด้อ ผู้ละต้นละต้นเดินให้สอนที่เรียนไว้ เอาครูบาอาจารย์นิมนต์เด้อจะบวชจะได้สาจะได้ฟัง เดี๋ยวคุณพ่อในอำเภอมาแล้วก็จะประกอบพิธีเด้อ สุริสาสุริสาและพระสงฆ์องค์ใน ไปได้ก่อน สาธุครับ
ออก
ถามใจไปปลูกต้นไม้ก่อน
ออกน้ำพิมพ์
ตัวเดียว
ท่านผอนะครับเนี่ย
นมัสการค่ะ
สาธุ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาจะเมตตานะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตนะครับปลูกต้นไม้นะครับ เป็นต้นไม้พิเศษนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
สิมานุ่งสงอยู่ในบ่ได้เด้อเจ้านี่ ต้นไม้พิเศษนะครับที่พระเดชพระคุณหลวงตาจะนำพาคณะสงฆ์และญาติโยมปลูกไว้นะครับเป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับวันแม่แห่งชาตินะครับหอดบ่นอสัญญาณเนาะ
โอ้ ไม่ไปจะบอก สาธุสาธุ
นี่นะครับนี่สามเณรน้อยก็กำลังเตรียมตัวนะครับ
นางหาทีแม่พามพ่อพาม ลูกแนงของข้าเรียบร้อย ไว้ไหน เอากล้องเด้อพ่อแม่ก็ พระมหาอุตสาหขอสนอก็ดี สิริโชคก็ดี
เฉลิมชัยครับ พระเฉลิมชัยครับภาพนิ่งครับ กับมหาวันพระเฉลิมชัยรูปหนึ่งและกับมหาธัญบูรณ์รูปหนึ่งครับ
สมชัยแล้วก็
พระมหาธัญบูรณ์ครับ
มหาธัญบูรณ์
ครับ พระปิยสนดีครับ
เด้อก็โลกที่คุณต้นไม้
นี่นะครับนี่สถานที่ที่จะปลูกต้นไม้นะครับ ต้นไม้พิเศษนะครับ ต้นไม้งามและยังไม่พอนะครับ คนก็ต้องหล่อด้วยนะครับนี่
ต้องหมักอย่างเดียว
นะครับ ตอนไปทุ่งนาแล้วแบบหนึ่งนะครับ ตอนมา วันนี้นี่พิเศษนะครับนี่เหลี่ยมนี้จะบาดมือเลยนะครับ เด้อเป็นบุญพิเศษนะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตาจะได้นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับ ปลูกต้นไม้นะครับ ไม่รู้ต้นอะไรบ้างนะครับ เป็นต้นจานต้น
เอาบางอย่างก็ดังอยู่
มันมันอยู่ไกลเปลี่ยนต้นไม้มามา
แต่อยู่นี้
ขนาดบ่ดังนะครับ
ว้าย
มันอยู่ไกล หนึ่งสองสามสี่ห้า